สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวอิจิโกะใน map เรียมแรมเพจนะครับผม แบบนี้ก็คล้ายๆกับ map เอ่อจูสุชิไนกัน นี่ท่า เอ็ม วัน นี่ มีท่า R เหมือนกัน นี่ โคตรเท่โอเค ท่าแรก โอเคครับ skill skill แรก เทชิกะเชนโช มีแบบหลายรูปแบบ โอเค ท่าที่หนึ่งมีสองรูปแบบ แบบแรกก็คือแบบนี้เทชิกะเชนโช แบบที่สองก็คือต้องกระโดด กระโดดกด skill หนึ่งกระโดดกด skill หนึ่ง นี่ ท่าที่สองเป็นการ จิ้ม แล้วแล้วก็ทะลวงไป ก็จับ เออโอเค ท่าสามจะเป็นการ ฟัน แล้วก็ แล้วก็วับไปฟันอีก ท่านี้เวลาฟันเสร็จปุ๊บ ต้องเดินไปด้วยนะครับ เดินหามัน นี่เรียบร้อย ต่อไปท่าที่สี่นะครับ ท่าสี่เป็นแบบนี้ โอ้ เฮ้ยโอเค และนี่คือตีนะครับ ท่าแรกนะครับ เป็นการ ชาร์จพลังงานมันไว้ที่หัวแล้วก็ยิงออกไป โอ้โห โอ้โห ไกลมาก ท่าที่สองนะครับ เป็นการทิ่มแล้วก็คืน แล้วก็ กดมันแล้วก็ชาร์จชาร์จน้ำแข็งไว้ที่หัว วิ่ง โอ้โหโคตรรุนแรง ต่อไปท่าที่สามนะครับ เป็นการคำราม แล้วก็ฟัน ฟัน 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 แล้วก็งัดขึ้น อุ้ย ท่าที่สี่นะครับ เป็นการกระทืบ แล้วก็เตรียมฟันโคตรแน่ โคตรโหดนะครับ ดูกันอีกรอบนะครับ เป็นการ กระทืบ แล้วก็ ฟัน โคตรโหด โอเค งั้นคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย มีเพลงอยู่ด้วย